สวัสดีค่ะ พบกับเนทจากช่อง ASG Wellness วันนี้นะคะเนทจะมาแนะนำเครื่องบริหารกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งความพิเศษของเครื่องตัวนี้นะคะ สามารถที่จะออกแบบท่าฝึกออกกำลังกายได้มากกว่า 20 ท่าในเครื่องเดียวค่ะ จึงทำให้การออกกำลังกายนะคะ ครอบคลุมทุกส่วนของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนบน กล้ามเนื้อส่วนกลาง และกล้ามเนื้อส่วนล่างค่ะ และนั่นก็คือเครื่อง HUR Pulley ค่ะ และเครื่องนี้นะคะถูกออกแบบมาค่ะ ให้รองรับการใช้งานของผู้ใช้ทุกเพศ ทุกวัยและทุกความสามารถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้ใช้วีลแชร์ บุคคลทั่วไปและยังรวมถึงระดับนักกีฬาค่ะ สังเกตนะคะว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่มีแผ่นเหล็กปรับน้ำหนักค่ะ จึงทำให้อุปกรณ์นะคะ ใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อยค่ะ โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ใช้เทคโนโลยีแรงต้านที่เกิดจากลมค่ะ จึงทำให้มีความ soft และก็ safe นะคะ ปลอดภัยกับผู้ใช้งานค่ะ โดยความพิเศษของเครื่องนี้นะคะ น้ำหนักแรงต้านนะคะ เริ่มต้นจาก0ค่ะ และยังสามารถที่จะปรับน้ำหนักแรงต้านนะคะ เพิ่มหรือลดได้ทีละ 0.1 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะจึงทำให้การปรับน้ำหนักแรงต้านนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับให้เหมาะสมนะคะ กับผู้ใช้แต่ละบุคคลได้อย่างจริงๆเลยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะเป็นระบบดิจิตอลค่ะ สามารถที่จะเลือกท่าฝึกนะคะ ผ่านหน้าจอทัชสกรีนนี้นะคะ ได้อย่างอัตโนมัติแล้วก็ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ รวมถึงนะคะ ปรับน้ำหนักแรงต้านค่ะ ก็สามารถปรับผ่าน หน้าจอทัชสกรีนนี้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะเห็นนะคะจำนวนครั้งนะคะในการฝึกของเราค่ะ ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องนับเองเลยนะคะ เขาจะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะคะ รวมถึงนะคะยังสามารถที่จะใช้งานร่วมกับระบบ HUR Smart Touch ค่ะ ทั้งในเรื่องของการออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายนะคะ หรือท่าฝึกออกกำลังกายของเครื่อง HUR Pulley นี้นะคะ และยังสามารถที่จะติดตามนะคะ ผลการฝึกของเราได้อีกด้วยค่ะ ผ่านระบบ HUR Smart Touch ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานอุปกรณ์ HUR Pulley นี้นะคะ โดยวันนี้ค่ะเรามีนายแบบสุดหล่อมา เป็นคนสาธิตให้เราค่ะ สวัสดีค่ะคุณกี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณกีนะคะเขาก็จะมาสาธิตนะคะการใช้งานเครื่อง HUR Pulley ค่ะ โดยที่เราใช้งานอุปกรณ์ HUR Pulley เพียงเครื่องเดียวนะคะ แต่เราจะเอามาออกแบบท่าฝึกเทียบเท่ากับการใช้อุปกรณ์ 5 เครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เครื่องแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะเราจะไปที่การบริหารกล้ามเนื้อส่วนบนกันก่อนเลยค่ะ ก็คือท่า chest press ค่ะ ตัวนี้นะคะท่า chest press เนี่ย ก็จะได้กล้ามเนื้ออกนะคะ กล้ามเนื้อหลักเลยก็คือกล้ามเนื้ออกค่ะ แล้วก็จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อแขนของเราด้วยนะคะ ซึ่งการบริหารกล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันนะคะ ได้อย่าง แข็งแรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพยุงตัวเองลุกขึ้นนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการผลักดันประตูนะคะ เรื่องพวกนี้ก็จะช่วยนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ท่าที่2นะคะก็คือท่า lat pull down ค่ะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าตัวอุปกรณ์ HUR Pulley นะคะ รองรับการใช้งานของผู้ใช้งานวีลแชร์ค่ะ โดยท่า lat pull down นี้นะคะ เราจะสาธิตของการใช้งานของผู้ใช้วีลแชร์ค่ะ นี่นะคะก็คือถ้าเป็นกรณีของผู้ใช้วีลแชร์นะคะ ก็คือสามารถที่จะเข็นรถเข็นของตัวเองนะคะ มาที่หน้าเครื่อง HUR Pulley นะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายนะคะ ด้วยอุปกรณ์ HUR Pulley ได้เลยนะคะ ตัวอุปกรณ์ HUR Pulley นะคะ เหมือนตัวที่เมื่อกี้เน็ตปรับไปนะคะ ก็คือสามารถที่จะปรับระดับนะคะ ความสูงต่ำนะคะ ออกแบบท่าฝึกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือกท่า รูปแบบไหนนะคะ ให้อยู่บนนะคะ ให้รอกอยู่บนนะคะ อยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงเนี่ยสามารถที่จะปรับนะคะ ให้เหมาะสมกับสรีระของแต่ละบุคคลได้ด้วยค่ะ ท่าที่3นะคะ จะเป็นการสาธิตการบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวค่ะ ก็คือท่า crunch นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการ ก้มตัวลงไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะได้บริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่เป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ หลักๆเลยก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ แล้วก็จะได้กล้ามเนื้อหลังค่ะด้วยนะคะ ตัวอุปกรณ์ HUR Pulley นะคะ สังเกตเลยค่ะว่าตัวของ อุปกรณ์เสริมนะคะ มีให้เลือกนะคะมากมายเลยค่ะ ทั้งด้ามจับที่เป็นแบบสั้นนะคะ ด้ามจับแบบกว้างนะคะ ที่เป็นแบบ ที่เมื่อกี้เราใช้ของตัว lat pull down นะคะ แล้วก็จะมีด้ามจับแบบ hand grip นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งการที่ อุปกรณ์ก็มีให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายนะคะ เราสามารถที่จะเลือกที่จะใช้กับท่าฝึกออกกำลังกาย ของเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้ตัวของอุปกรณ์ accessory ตัวไหนนะคะ ท่าที่ 4 นะคะ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนล่างค่ะ นั่นก็คือท่า adduction หรือ abduction นะคะ ตัวท่า adduction หรือ abduction นี้นะคะ ก็จะบริหารกล้ามเนื้อนะคะ ต้นขาด้านในนะคะ ต้นขาด้านนอกนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงสะโพกค่ะ ซึ่งการที่เราได้บริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านในด้านนอกนี้เนาะ จะช่วยให้การกระชับนะคะ ในส่วนของกล้ามเนื้อเชิงกรานนะคะ ยังช่วยในเรื่องของป้องกัน ปัสสาวะเล็ดค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะคะ ซึ่งท่านี้เนี่ยเหมาะกับการฝึกสำหรับผู้สูงอายุเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้การทรงตัวเนี่ยมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดิน ลุกนั่งขึ้นลงบันไดนะคะ จะมีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยช่วยป้องกันการล้มได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะก็คือท่า leg curl ค่ะ ท่านี้นะคะก็จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็สะโพกค่ะ สังเกตนะคะว่าตัวของ HUR Pulley นะคะถูกออกแบบมานะคะ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ โดยการที่ พูเล่นะคะ อุปกรณ์พูเล่นะคะ ก็จะมีในตัวของการจับนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยกขึ้นนะคะ ไม่ใช้งานก็ได้สำหรับคนที่มีการทรงตัวที่ดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือผู้ป่วยนะคะ ที่การทรงตัวไม่ดีเนี่ย สามารถเลือกได้ว่าเราจะจับด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าจับทั้งสองข้างก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราฝึกออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณกีนะคะที่มาช่วยสาธิตการใช้งานเครื่อง HUR Pulley ให้กับเราค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเครื่อง HUR Pulley นี้นะคะ ไม่ได้ออกเพียงแค่ 5 ท่านะคะ เราสามารถที่จะออกแบบท่าฝึกการออกกำลังกายได้มากกว่า 20 ท่านะคะ โดยเราเนี่ยสามารถที่จะออกแบบการฝึกได้อย่างอิสระเลยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอยากเน้นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนบน หรืออยากเน้นส่วนกลางลำตัวส่วนล่างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ปัญหานะคะ หรือว่าการที่เราต้องการที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพในกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆนะคะ เราสามารถที่จะออกแบบได้อย่างอิสระเลยค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะส่งผลดีต่อร่างกายของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือด้านร่างกายค่ะ ด้านร่างกายของเราเนี่ยเราก็จะได้ทั้งในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ชะลอความเสื่อมของกล้ามเนื้อนะคะ กระตุ้นการทำงานของหัวใจปอดและหลอดเลือดนะคะ และยังรวมถึงเรายังได้ในเรื่องของด้านการทำงานของสมองค่ะ การที่เราได้ออกกำลังกายนะคะ จะทำให้ระบบประสาทนะคะ หรือสมองเนี่ยสั่งการค่ะว่าเราจะต้องออกกำลังกายท่าไหนนะคะ ท่านั้นออกยังไงนะคะ มีการคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงบางครั้งเนี่ยเราจะต้องนับนะคะ ตัวนั้นก็ถือเป็นการใช้สมองนะคะ การที่เราฝึกสมองหรือว่าเราเนี่ยได้ใช้สมองอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยค่ะ และอันต่อไปนะคะก็คือด้านของอารมณ์ค่ะ อารมณ์เนี่ยเมื่อเรามาออกกำลังกายนะคะ ได้ทำงานได้แบบเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ จากการทำงานนะคะ จะทำให้เราลดภาวะความเครียดค่ะ และก็จะช่วยป้องกันโรคซึมเศร้าได้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจเข้ามาทดลองใช้สินค้านะคะ หรือเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ contact ด้านล่างนี้เลยค่ะ ASG Wellness สุขภาพดีที่สร้างได้ด้วยมือคุณเอง สวัสดีค่ะ